เอาละฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dude Theft Wars กันนะครับ ซึ่งในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ในโลกของเกมนะครับ อย่างเช่นเราจะไปร้านอาหาร ร้านเสริมสวย สถานีตำรวจ ยิงคนทำอะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะครับ หรือจะเรียกได้ว่าเกมนี้จะเป็นเกม GTA ก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าลายเส้นของเกมนี้จะเป็นแบบลักษณะแบบ sandbox มากกว่านะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วครับ งั้นเรามาลองเริ่มเล่นกันดีกว่าว่า ภายในตัวเกมนี้จะมีอะไรพิเศษพิเศษที่สนุกสนุกรอคอยเราอยู่นะครับ เอาละงั้นไปกันเลย เราจะเอาโหมดตัวผู้ชายกันเลยดีกว่านะครับ ตัวแรกนะครับชื่อว่าแจ็คนะครับ เอาละฮะ ตอนนี้เราก็อยู่มาที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ อยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านผมเองนะครับ ก็มีอะไรให้เราหยิบเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม Game Save Game Save อะไรเนี่ย อันนี้ผมก็เพิ่งจะเล่นครั้งแรกนะครับ ก็ยังไม่รู้เลยว่า เกมนี้มันจะให้เราทำอะไรบ้าง ผมรู้แต่ว่ามันสามารถทำอะไรทุกอย่างได้ตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านเรานะครับ หลังคาสีแดงแป๊ดเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงจอด อุ้ยเอ้ยมันขยับได้ มันขยับได้ปะ อย่าตกใจไปเลย เราเป็นระบบอัตโนมัติ สามารถตับเองคิดเองได้ โอ้โห งั้นเหรอ ผมไม่เล่นละ ผมกลัว <laughs> เฮ้ย ใครกล้ามาอาจเอาถังขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉัน หนอ อย่าให้เจอนะว่าใครเอาทิ้ง มานี่ บ้านหลังนี้ใช่ไหม เอาขยะมาทิ้งบ้านหน้าบ้านฉัน เอาไป เอาละฮะ ผมจะพาทุกคนไปสำรวจ บริเวณรอบๆของเกมนี้กันเลยนะครับ นี่ก็จะมีผู้คนด้วยนะครับ ก็ผู้คนต่างล้นหลามเลยนะครับ โอ้โห หมู่บ้านนี้ก็ใช้สงบอย่างเรียบง่ายเลยนะครับอ้ายตำตำตำอุ้ยอุ้ยเบรก อะไรอะ โอ้โห ขอโทษครับพี่ ผมลืมดู ก็ลักษณะของเกมนี้นะครับ รายละเอียดลายเส้นก็จะเป็นแบบภาพสามมิติไปเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบรายละเอียดแบบยังไงอะ แบบเหมือน sandbox อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็ได้ไปค้นหาใน Google เออไม่ใช่ โอ้ย ซึ่งเกมนี้ผมก็ได้ค้นหาใน Play Store นะครับ เอาละไปเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านรถยนต์นะครับ โอ้ย เรามาเลือกรถยนต์กันดีกว่าว่าจะเอารถคันไหนที่แรงกว่ารถคันที่เราขี่มาตอนนั้น อันนี้รถลูกเจี๊ยบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ อะไรเนี่ย เอาเลยดีกว่า ขอละกัน ไปละฮะ เอาละฮะ เราจะพาทุกคนไปชมสภาพบรรยากาศของเมืองกันนะครับ ว่าเมืองเรามีอะไรน่าสนใจบ้าง ชวบเราต้องขี่รถถูกหลักจราจรให้ดีๆ อันนี้จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ ไปดูกันดีกว่าว่าสถานีตำรวจเรามีอะไรให้ ศึกษาเล่าเรียน หรือค้นคว้าข้างในบ้าง Police อ่านว่ายังไงเนี่ย Police Department สถานีตำรวจนะครับ ก็อะไรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องสำนักงานของตำรวจนะครับ มีกล้องวงจรปิดด้วยแฮะ โอ้โห ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องขังนะครับ ใช่ปะ อันนี้แสงอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นไปดีกว่าอ๋อ เฮ้ยว่าไงไอ้น้อง สนใจอยากได้เงินเปล่าพี่จะพาแกไปขโมยเงินในธนาคารแห่งหนึ่ง ถ้าแกเอาพี่ออกไปได้ พี่จะพาแกรวยคล้นฟ้าแล้วเปล่า โอเคครับพี่ไป เราได้เงินแล้วรีบไปรีบไปเร็ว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  อย่าให้เขาจับได้ก็แล้วกัน ไปเร็วเร็วเร็วไปที่รถของเรา ครับได้ครับลูกพี่ เฮ้ยรีบเอารถมารีบเอารถมาเร็ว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 อย่าให้พวกนั้นนะมันเอาเงินเราไปได้ เร็วครับเร็วครับขึ้นมาโอเคครับพี่โอเคครับ โถ่เว้ยมันเอายางรถเราไปได้แล้วจะทำไงดีล่ะลูกพี่ไม่รู้สิ โอ้ขี่รถไปหาเมียดีกว่าโอ้เมียรอนานแล้ว เฮ้ยแกว่ารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเจ๋งปะ เฮ้ยรถผม ตายแล้วเอารถไปยังไงตำรวจแจ้งตำรวจ หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดและส่งอาวุธมาซะ ตายแล้วรีบพี่รีบพี่รีบรีบรีบขึ้นไปเร็วเร็วเร็วท่านเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนจับเองนะน้องขับได้ดีก็แล้วกัน เฮ้เฮ้ไม่พลาดแน่ชืบมับเข้าให้ ย่าฮ่าฮ่า ได้แล้วเว้ยเฮลิคอปเตอร์ยูฮูเฮ้อหยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเราล้อมไว้ทุกทางแล้วไม่มีทางหนีได้หรอก เฮ้ยทำไงดีทำไงดีเฮ้ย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 หยุดอยู่ตรงนั้นไม่มีทางหนีได้หรอก และแล้วเราก็ติดคุกเอง เฮ้ยได้ไงพี่ฮ่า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 กูโกหกมึงเองเฉยๆนั่นแหละมึงน่ะติดคุกแทนกูเรียบร้อยแล้วฮ่าฮ่าเอ้ยได้ไงพี่ ได้ไงอ่ะ ก็พี่เองเพราะพี่นั่นแหละพาผมซวย จะโทษพี่ได้ไงเล่าโทษตัวเองมากกว่านะน้องโอ้โหเรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเราช่วย ไอ้เนี่ยได้นะครับเอาละฮะเรารีบลงไปดีกว่านะฮะ ไปดูข้างนอกกันดีกว่าเอ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอหย่างวะสู โอ้พี่ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยสนใจมาเต้นกับพี่ไหมน้องสาว
เฮ้ยน้องสาวบ้าอะไรเล่าเฮ้ยพี่เต้นอะไรอะพี่เป็นตำรวจของที่นี่เหรอ
ใช่แล้วพี่เหรอเครียดมาทั้งวันวันนี้ขอ relax สไตล์หน่อยนะเออไปค่ะไปสนใจไหมสนใจไหม
คือผมไม่สนใจหรอกพี่ผม จะใช้อาวุธ นี้ ทำให้พี่ได้เต้นมากขึ้น ป้าย โอ้โหเต้นกันใหญ่เลยนะครับ ก็นะครับอาวุธของเราก็จะมีระเบิดมีด้วยกัน4ลูก อันนี้ก็จะเป็นไม้เบสบอลอันนี้ก็จะเป็นมือเราอันนี้ก็จะเป็นกลองอันนี้ไว้ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็จะเป็นเงินนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกระเบิดสลับเต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกระเบิดนะครับ ก็อาวุธเราก็มีประมาณนี้นะครับเอาละฮะ งั้นผมเอาเงินให้พี่กันแล้วกันสะสมที่พี่เต้นมาเหมือนทั้งวันเอาไป
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับผมพี่ไปแล้วโอ้โหทำเราอีกโอ้โห
โอ้โหผมให้เงินผมอุตส่าห์ให้เงินพี่นะ พี่กล้าทำกับผมอย่างนี้เหรอได้เดี๋ยวเราจะเห็นดีกัน มา
เฮือ
เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไอ้พวกนี้ก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ อาหารลอยฟ้า ไปเลย ไปทางดีๆไปโอ้โหมันยิงโอ้โห ไปทางนี้ไปทางนี้ ยิงมัน ตายแล้วตายแล้ว พาดมันการยิงกูตี ได้เอาระเบิดให้มึงดอก เอาไปกิน กิน นี่เป็นจังใดเป็นจังใด เอาละครับตอนนี้ก็เวลาก็น่าจะประมาณ 17 นาฬิกานะครับก็น่าจะค่ำแล้วนะครับเราต้องกลับบ้านเรานะครับ เอาละฮะ หาทางกลับบ้านก่อนเอาเงี้ยกูทางไหนนอกบ้านนี้เนาะ เฮ้ย ที่กูว่ามันมูน้ำมา ไปกลับบ้านห้อง เอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่กลางใจเมืองนะฮะ ทางฝั่งนั้นก็จะเป็นรัฐสภานะครับ ตรงที่เราอยู่ก็จะเป็นสวนสนุกหรือสวนสาธารณะนะฮะเอาละฮะตอนนี้ก็จะประมาณเช้าแล้วนะครับก็นะครับเกมนี้ก็จะมีอะไรให้เราเล่นมากมายเลยนะครับ ชึบ ออกไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรัฐสภานะครับงั้นเราเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในทำเนียบรัฐสภานี้จะมีอะไรให้เราศึกษาและมีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจรอคอยเราบ้างนะฮะโอ้โหอะไรเนี่ย รัฐสภายังไม่ทันก่อสร้างงั้นเหรอ เข้าไปดูดีกว่าแฮะอุ้ย เป็นอย่างคือโล่งวะ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับมันก็โล่งอย่างนี้แหละ ก็นะครับแมปนี้ก็จะเป็นแบบที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะครับมีสถานที่ให้เราได้สำรวจมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ป้อมตำรวจ และอะไรต่างๆนานาคือแบบเราสามารถ สำรวจได้ไม่สิ้นสุดเลยครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเกมนี้นะครับก็ได้แบบผ่อนคลายได้สำรวจได้ผจญภัยได้อะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับเกมนี้มากเลยนะครับ อ๋อนี่ไงครับบ้านเรานะครับ ค่ำแล้วไปนอนดีกว่า เหนื่อยไปทั้งวันแล้วนอนดีกว่า เช้าขึ้นมาอีกทีอาอีอูอูอีอูอูเอเอเอ เอ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรอุ้ยอุ้ยเอาคำวะ เฮ้ยนอนสับหัวแรง นอนต่อนอนต่อนอนไหมนอนไหม เฮ้ยเสียงหลอนมากเลยอะ นี่อาจจะเช้าแล้วก็ได้นะ เศร้าไปวะ คันเช้าแล้วเราก็ไปร้านค้าตัว เฮ้ย ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านสะดวกซื้อของ คุณลุงคนนี้นะฮะ เฮ้ย จะรับอะไรไหมครับน้อง ไม่ครับ ผมไม่ต้องการรับอะไรของร้านพี่ครับ ดูจากสภาพร้านพี่แล้วครับ โอ้โห กล้วยนี่เลอะเทอะมาก งั้นผมขอถ่ายรูปเซลฟี่นิดนึง มามามา ยืนข้างๆผมนะพี่อ่ะแอคท่าหน่อย แอคท่าหน่อยพี่ ยิ้มนะหนึ่งสองสาม โอ้โห ตากูไปง่วงมาจากไหนจ๊ะ
อนเด้อลาลับตาเมซิโก
เอาใหม่นะพี่ ยิ้มยิ้มยิ้มกับผมหน่อยทำท่าแมนๆหน่อยครับ โอเคครับ แบบนี้ใช้ได้เปล่า ได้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 พี่ได้ โอเค ไป ก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ ก็คือผมขอคอมหน่อยก็แล้วกัน <laughs> นี่นี่นี่ทุกคนไปเร็วๆๆๆขึ้นรถไป เอ้ยรีบออกคอมสร้างเถาะไปนั่นละ ไปคนบักหลายคนบักหลายเห็นเราคันเขียวเห็นเราคันเขียว มามา นี่ฟาดมันอ้าวนี่นี่ทีนี้บ่ทีนี้ไปไส อ๋อช่วยเลยครับช่วยเลยมีคนตีผมอ้าว โอ้โห ย่านการค้าตรงนี้นะครับ คือผู้คนเยอะมากเลย
อะไรเหรอเอออ้อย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 อย่าฆ่าลุงอย่าฆ่าลุงเออ
มีคนแก่พร้อมอุ้ยอุ้ยใส่ แมสป้องกันโควิด โอ้โหยางตำรถก็เจ้าอีก ยางตำรถกระต่าย เอามาสร้างว่าที่แบบนี้ ห้วยยางตำรถกระต่าย คือคุณรู้คุณทำโปรแกรมนี้เป็นไหมคะ เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับ
อ้อยอ้อยอันนี้มาตีฉันอ้าย
ฟาดมันฟาดมัน
เฮ้ยพอคนอาละวาดนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟาดทุกคนฟาดทุกคนที่ขวางหน้า
อ้ายตายแล้วตายแล้วอ้ายอ้ายช่วยด้วย
ฟาดทุกคนที่ขวางหน้า ปึ๊บนี่ฟาดมันฟาดมันฮ่าฮ่าฮ่ากูจักหูหน่อยซะแล้วว่ากูเป็นคนไทยบ้านใด ปื๊ดต่ำคนตายกับหมอง ก็เป็นอย่างนั้นบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย